เบตง สำหรับผมมองว่ามันเป็นเมืองที่น่ารักเนาะ สภาพภูมิอากาศภูมิประเทศของเบตงนะผมว่า โคตรชัยภูมิเลย มีทั้งภูเขา มีทั้งสายน้ำ
ความพิเศษของเบตงเนี่ยในฐานะที่เป็นเมืองใต้สุดของแผ่นดินสยามเนี่ยครับจะเต็มไปด้วยธรรมชาติ เช่นทะเลหมอกที่เบตงครับถ้าสมมติว่าจะไปชมทะเลหมอกในภาคเหนือภาคอีสานใช่ไหมครับก็จะต้องไปในช่วงปลายฝนตอนหนาวแต่ถ้ามาชมทะเลหมอกที่เบตงเนี่ยก็จะมาชมทะเลหมอกได้ทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันในวงรอบของสามร้อยหกสิบองศาไม่ว่าจะมาในช่วงหน้าร้อนหน้าฝนหรือหน้าหนาวครับ
ที่สำคัญเลยเนี่ยเรื่องเสน่ห์ของเบตงเนี่ยอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือ รสชาติอาหาร หรือเราเรียกได้ว่ารสชาติของเบตง รสชาติของเบตงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากวัฒนธรรมที่หลากหลายสามศาสนาสี่วัฒนธรรมภูมิอากาศ นะครับภูมิประเทศ
ตอนเช้ามีหมอกนะครับ อากาศเย็นตลอดทั้งปี ดินดีน้ำดีเนี่ยส่งผลให้ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่ปลูกผักเลี้ยงปลานะครับ เป็นอาหารที่ดีหมดเลย
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลให้เกิดความเป็นรสชาติของเบตงได้ อยู่ที่หน้าผมตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นอาหารที่ พลาดไม่ได้ว่าเวลาคุณมาเบตงจะต้องกินหนึ่งเลยก็คือไก่เบตงนะครับที่หน้าผมสองก็คือ ผักน้ำ และสุดท้ายก็คือปลานิลในสายน้ำไหลต่อไปนี้นะผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกที่มาที่ไปของรสชาติของเบตงในแต่ละวัตถุดิบ แต่เบื้องต้นจะพูดให้ฟังก่อนเลยว่าถ้าคุณมาที่บ้านคุณชาย สิ่งที่คุณจะพลาดไม่ได้คือไก่เบตงพันธุ์แท้ ซึ่งจุดเด่นของไก่เบตงที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าเนื้อนุ่มนะครับสองที่สำคัญที่สุดนะสำหรับคนที่ไม่กินหนังนี่อยากจะ บอกเลยว่าคุณต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ นะครับเพราะไก่เบตงเนี่ยจุดเด่นเขาที่ชัดเจนที่สุดก็คือ หนังเขาจะเหลืองและกรอบคือเด้ง นะครับและสำคัญที่สุดก็คือว่าไขมันนะครับระหว่างชั้นหนังกับเนื้อเนี่ยจะไม่มี ไก่เบตงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากชาวจีนโพ้นทะเลที่เดินทางมาจากมณฑลกวางสีก็มีเรื่องเล่าว่าเขาเอาไข่มาแล้วก็มาฟักอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็เอามาผสมข้ามพันธุ์กับไก่พื้นเมืองก็เลยกลายเป็นไก่พันธุ์ใหม่
อากาศที่นี่ค่อนข้างดี ซึ่งมีความชุ่มชื้น ทั้งเรื่องอากาศ และก็น้ำ แล้วก็ดินที่สมบูรณ์ทำให้เราเลี้ยงไก่ได้ดีกว่าที่อื่นครับ ไก่เบตงมีความพิเศษคือว่าหนึ่งเราต้องเลี้ยงแบบธรรมชาติ ต้องเลี้ยงปล่อยมีบริเวณหลังบ้าน หรือว่าใต้ต้นไม้ ซึ่งซึ่งในฟาร์มนี้ก็เลี้ยงใต้ต้นไม้ อาหารเราก็ให้หุงข้าวเอา หุงข้าวผสมกับรำข้าวโพดทำให้เนื้อไก่มีความอร่อย แล้วก็มี texture ของไก่ หนังจะบาง เนื้อจะนุ่ม หอมมัน
หลังจากที่เราได้กินไก่เบตงสับกันไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ในไก่เบตงสับนั่นก็คือซีอิ๊วนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้รสชาติของเบตงสมบูรณ์แบบนั้นสำหรับไก่เบตงสับแล้วจะพลาดไม่ได้เลยก็คือซีอิ๊วเบตง และวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเจอโอเอซิสกลางเมืองเบตงนะครับนั่นก็คือโรงงานซีอิ๊วต้าเหยิน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเหลงสวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรอยู่เอ่ย
ต้มถั่วค่ะ
นี่ต้มไปกี่นาทีละ
เกือบสองชั่วโมงแล้วค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ได้ที่ยังสุกละ
พร้อมที่จะไปเพาะเชื้อ
เพาะเชื้อใช่ซึ่งเชื้อตัวนี้เราก็จะเรียกว่าโคจิเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเป็นโคจิอันนี้เป็นสูตรลับของแต่ละที่ว่าเขาได้
ใช่
โคจิจากไหนซึ่งมันจะส่งผลต่อรสชาติของซีอิ๊วเช่นเดียวกัน
ใช่
เพาะเชื้อแล้ว
เพาะเชื้อแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็จะเริ่มมาหมักละ
หมัก
ซีอิ๊ว special สำหรับไก่เบตงหมักอย่างน้อยๆหกเดือน ถ้าแดดไม่ดีก็ไปถึงแปดเดือนก็มี นานกว่าคนอื่น เจ้าอื่นสามเดือนสองเดือนกว่าก็มีหมักนานขนาดนั้นเนี่ยมันก็จะมีความหอมต้าเหยินเนี่ยของเขาจะหอมมากค่อนข้างนัวๆไม่ได้เค็มโดด
จากธรรมชาติจากความสูงของภูเขาจากน้ำสายน้ำที่ไหลที่ใสที่เย็นเนี่ยครับทำให้เกิดการเลี้ยงปลาเศรษฐกิจชนิดหนึ่งจะได้ชื่อว่าปลานิลสายน้ำไหล
ที่ตะน้อแมเลาะเนี่ยชัยภูมิเป็นภูเขา และมีน้ำจากเทือกเขาสันกาลาคีรีที่ไหลตลอดทั้งปี อากาศที่เย็น น้ำที่บริสุทธิ์ไหลมาจากภูเขา ก็ดึงมาทำเป็นสายน้ำประสบความสำเร็จเรื่อยๆ ก็ขยายบ่อปลาเป็นขั้นบันได โอเคตอนนี้วันนี้เรากิน
ริมปลานิลใส่น้ำไหล
ปลานิลสายน้ำไหลเมนูก็เรียกเหมือน
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มแต่ผมจะเรียกชาบูชาบูนะ
ใช่ครับ
อ่าชาบูชาบู โอ้โห แปลว่าพร้อมรับประทานแล้วครับท่านผู้ชม เด้ง ไม่น่าเชื่อว่ากินเราเรากินปลาน้ำจืดเพราะว่าไม่มีกลิ่นคาวเลย นี่ขนาดลวกพยายามจะกินให้มันแบบ มีเดียมแรนะ ดุยต่อไม่รอละ ต้องบอกว่ามันเป็นการปฏิวัติความคิดเลยนะเพราะว่าก่อนตัวผมเองที่จะกินปลานิลสายน้ำไหลเนี่ย ผมไม่กินปลาน้ำจืดเลยน้อยมากมันเหม็นโคลน มันเหม็นกลิ่นดิน ทำให้เราแบบ ไม่คิดจะไปลองมันพอได้ลองแล้วบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง
การเลี้ยงของเราอุณหภูมิอยู่ที่ ตอนเช้าอยู่ สิบแปดถึงสิบเก้า องศา
อืม
ร้อนที่สุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นสาหร่ายแกมเขียวในในน้ำเนี่ยมันจะไม่เกิด
อืม
เพราะฉะนั้นปลานี้จะไม่มีกลิ่นโคลน
ถือว่าเป็น จุดแข็ง
ใช่
ของ
ในพื้นที่ของเรา
พื้นที่เลย
ปลาแดดเดียวเนี่ยใช้เกลือนะครับเราใช้เกลือชมพู
ไม่หลายคนสงสัยว่าเราไปเรียกปลานิลชมพูมันปลานิลชมพูมันสีชมพูเหรอไม่ใช่
เนี่ยฮะ ปลานิลชมพู
อ่า
แดดเดียวจริงๆแล้วเนี่ยปลานิลชมพูเนี่ยนะครับมันมีเรื่องราวของมันที่น่าสนใจมากเลยพี่บิ๊ก
แดดเดียว อืม
นะครับมันคือปลาปลาที่เกิดมาในช่วงวิกฤตโควิด
อืม
เป็นปลาที่ให้กำลังใจ แม่ค้าเกษตรกรทุกคนมีผลกระทบหมดเลยนะครับ
อืม
กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลเนี่ยซึ่งต้องส่งปลานิลมาตลาดสด
อืม
วันหนึ่งประมาณสัก สามสี่ร้อย โลนะครับเพื่อเกิดโควิดเนี่ยสิบโลก็ขายไม่หมด
อืม อืม
นะครับก็เลยเกิดแนวคิดว่าทำยังไงถึงจะกระจายสินค้าออกไปข้างนอกได้นะครับก็เลย
อืม
คิดทำปลานิลขึ้นมาหาช่องทางทางการตลาดส่งออกไปขายที่ต่างจังหวัดนะครับผมที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราเป็นกลุ่มปลานิลนะครับเราไม่ซื้อปลาจากเกษตรกรโดยตรง นะครับเรามาซื้อปลาจากตลาดสด
อืม แล้วให้แม่ค้าตลาดสดอยู่ได้ด้วย
มีกำไรด้วยนะครับปลาเนี่ยก็ ซื้อในราคาขายปลีกเลยครับ
เราเห็นความตั้งใจของ โกเอ็ก เนาะหนึ่งก็คืออย่างน้อยช่วยระบายของให้เกษตรกร แต่ที่โดนใจจริงๆมันไม่ได้ตรงนั้นมันโดนใจจริงๆก็คือว่า พี่พิกผมไม่ได้ ซื้อตรงกับกงหยิวนะ เออขอผมซื้อผ่านเจ๊กุ้งหน่อย ไม่งั้นเจ๊กุ้งตายเจ๊กุ้งก็เป็นแผงปลาแม่ค้าปลาในตลาด ครับแล้วณตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสิบนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งที่สำคัญมากของเบตงนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีชาวจีนกวางใสเยอะมากแล้วก็เราจะพามาดูแหล่งวัตถุดิบ อีกแหล่งหนึ่งที่สำคัญก็คือที่ปลูกผักน้ำมาเบตงพลาดไม่ได้นะครับก็คือต้องกินผักน้ำด้วย
นี่ครับเป็นแปลงผักน้ำนะครับ
นี่
อยู่ในน้ำสายน้ำไหล
ต้องไหล
ตลอดเวลา
แล้วสำคัญคือต้องเย็น
แล้วก็ต้องออร์แกนิกนะครับ ไม่มีสารเคมี
ใช่
นะครับ ตรงนี้
เพราะฉะนั้นพวกนี้คือถ้าน้ำไม่สะอาด
ใช่ครับ
ตาย
ถูกต้องครับ
ถ้าน้ำไม่ไหลตาย
กระต่ายครับน้ำธรรมดาที่เราบอกว่าน้ำในบ้านเราที่มีคลอรีนอย่างเงี้ยคิดว่าปลูกได้ครับก็ไม่ได้
ไม่ได้ตาย
ที่นี่เราใช้น้ำจาก ภูเขาเลย น้ำจากลำธาร
อืม เยี่ยมยอดเพราะนั้นก็สามารถเอาไปปรุงเป็นเมนูได้ต่างๆมากมาย
ใช่ครับผม
ผัดผักน้ำ
ผัดผักน้ำนะครับ ต้มซุปผักน้ำ
ต้มซุปผักน้ำ
ใช่ครับ หลากหลายเลย
อย่างที่รู้กันนะครับกินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่เรากินอาหารคาวอิ่มแล้วตอนนี้เราต้องมากินของหวานนะครับและที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับเบตงก็คือวุ้นดำกมสี่ กลิ่นหอมไปแต่ไกลอันนี้เราต้มกี่ชั่วโมงละ
ค่ะ ต้มค่ะ อันนี้มันต้มประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงไปแล้วใช
ไปแล้วโอเคก็ใกล้จะได้แล้วเนาะ
่ ใกล้แล้วค่ะ
ที่รู้มาเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
ทีเด็ดก็คือน้ำที่เราใช้
อา ใช
ต้ม่
ค่ะ
น้ำมาจากไหนลองบอกท่านผู้ชมหน่อย
ใช่น้ำมาจากภูเขา ข เป็น มันเป็นน้ำภูเขาค่ะ ธรรมชาติใช่
ธรรมชาติใช่ไหม
น้ำภูเขา
น้ำบริสุทธิ์น้ำภูเขา
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือทีเด็ดเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ทำให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วุ้นดำกมสี่ของเราเนี่ย ทำให้ทุกคนถ้ามาไม่ถึงที่นี่ถือว่ายังไม่ครบในการเที่ยวเบตง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
วุ้นดำกมสี่เนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยความหอม นะครับเนื่องจากว่า เราเห็นกระบวนการทำแล้วเราก็รู้ว่าเขาใช้ฟืนในการต้ม นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนุ่มแต่มีความหนึบนอกจากคุณจะได้ความหวานอร่อยแล้วยังมีสรรพคุณในเรื่องของ การบำรุงร่างกายอีกด้วยนะครับเฉาก๊วยช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการไอแก้ร้อนใน ละลายเสมหะ เห็นไหมบอกแล้วว่าต้องมา จริงๆไม่ใช่ผมพูดคนแรกนะเขาก็พูดกันอยู่แล้วว่าสำหรับเบตงแล้วเนี่ย คือสี่อคือหนึ่ง ออากาศ อากาศดี สอง ออาหาร อาหารดี พออากาศดีอาหารดีเกิดอะไรขึ้น อารมณ์ดี นะครับแล้วก็สุดท้าย พอคุณได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมอากาศที่ดีนะครับคุณมีอาหารที่ดีคุณอารมณ์ดีอสุดท้ายหนีไม่พ้นคือออายุยืนนะครับนี่ก็คือ บทสรุปทั้งหมดนะครับว่ารสชาติของเบตงจะทำให้คุณมีสี่อนี้นะครับใครมีโอกาสที่จะมาได้ท่องเที่ยวหรืออยากเดินทางตอนนี้ ยังไปต่างประเทศไม่ได้ อีกไม่กี่เดือนสนามบินเบตงจะเปิดแล้ว ยังไงก็ขอฝากนะครับอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับเป็นจุดหมาย สำหรับการท่องเที่ยว ของทุกๆท่านอีกจุดหมายหนึ่งนะครับ